นิ้วห้าสิบเก้าได้หัวงอกตุ้งปุ้ง
ว่าห้าสิบเก้าอี ห้าสิบเก้าอี
ขึ้นเบียร์แล้วเหรอได้ปีหน้าได้กะ
ปีหน้าได้ <laughs> อืม
เออ ปีหน้าได้กะสวนะ อืม แต่จริงหน้าเหมือนเป็นแดงกะ
ฮะ
นึกผมออกผมได้
หนึ่งมอง
แต่ลุงหวินอ้นได้หันแกเหมือนแล้วนะ
ครับก็ยังอยู่ ยังอยู่บ้านนะฮะเราก็ยังกินเหมือนเดิม
แต่ก่อน ถ้าซบซากก็จังไปป้าแกอยู่นะ
ครับอืม
แกกับรุ่นกับหมูปูหลวงจันทร์เขานะกะ
ครับ
จันทร์ปลาลัดเนี่ย
ครับ
<coughs>
กับรุ่นเดียวกันอ่า
แม่นก็ว่า
ปลองจันทร์ครับแมนเดียวกันครับแมน
อืมลุงจันทร์ลุงจันทร์ปลาลัดเนี่ย
อืมช่วงนี้กับสบายตึงกูแล้วนะ
กะลุงจันทร์ก็สบายกะ
<laughs> ครับ อืม
เออ
ก็ ยังแค้นห้องแล้วก้าอ่าไปห้องบ้านไหม
ไปเข้ากัน
โอเคครับตอนนี้ ผมกับอัน ปนิดก็ได้
นิ้วนิ้ว
ปนิว
อืม
<laughs> ปนิวครับก็ได้อันสำรวจเส้นทางในการ เสาะหางมดส้มไว้ก่อนครับหลังจากที่เขาได้สิหางตะกี้นี่มันได้เกิงเดียวนะครับแล้วก็มัน ยื้อเขายากครับมันยื้อสูงลำไปแล้วก็อันเทคนิคในการหา
เอาหยัก
ของป้าก็คือเนี่ยจะได้ก็ได้ให้เขาหา ได้เร็วที่สุดแล้วก็อัน แบกน้ำหนักไปน้อยที่สุดก็เลยเอาของเนี่ยครับของที่อัน
ไว้เป็นจุดอีนะ
นะ อุปกรณ์มูฮอเข้าอย่างไม่เป็นจุดเมื่อกี้เขาเอาไว้วางไว้ที่นี่ก่อนนะปอเนาะ แล้วก็เขาก็ได้เข้าไปสำรวจ ทางไหนลึกมากครับ ลึกมากแล้วก็ผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมสามารถที่จะถ่ายคลิปไว้ได้เพราะว่ามันต้องโตโคต้องปีนกิ่งไม้ ย่ำปึงนะฮะ เพื่อเสาะหาหางมดส้มตอนนี้เขาปะได้กี่หางหรือเปล่า
ประมาณสามหาง
สามหางสามถึงสี่หาง
สี่หางพอดี
ครับ
ที่หางงามนี่คือสองหาง
สองหาง
ที่หางมีดิบของนะ
ครับ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเขาก็ว่าเดี๋ยวเขาจะพักกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว อ่าระหว่างทางที่เขาไป เสาะตะกี้นี่เทคนิคก็คือนอกจากเขาจะเอาภาระไปน้อยที่สุดแล้ว แล้วก็เสาะฮือปะแล้วก็เพียวตีเนาะพ่อเนาะ
นี่เป็นตัง
คือ อ่าเคลียร์ตางเดินไปหา ห่อมเดินไปหามดส้มฮือง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือห่อมสิ ต้องแปลงห่อมที่อันยืนสิ
กว้างน้อย
กว้างน้อยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาสิมดส้มมันจะได้ง่ายในการเก็บตัว เตรียมตีเตรียมทางเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินมาตั้งหลักเอาอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเดินย้อน ไปสิเขาจะไล่สิตั้งไหนออกมานะป่ะเนาะ อ่าสิห้างที่อยู่ไก่ก่อนแล้วก็เดินย้อนออกมา แล้วก็ ค่อยๆทยอยถอยออกมาเขาก็จะได้ทำงานง่ายน้อยกว่านี้เป็นเคล็ดลับแห่งอันหนึ่งอ่าเดี๋ยวเขาขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะ ครับแล้วเดี๋ยวจะได้คลิปหน้าเดี๋ยวเขาไป สิมดส้มด้วยกันครับผมอ่า ขอบคุณป่อครับวันนี้หอมาจนกันนี่
จุดกันนะ
เอ
เออก็เป็นยังเนาะ
อของ ครับแตงป้อเป็นพัดจืดของผมพัดพริกแกง
ล่ะ
อืม
เป็นยังเอาอย่างเดียวพอเนาะ
อ่ายังอย่างเดียว
สาธุเอดูแลจะบอกให้น้องเสียงขอน้ำจำเขาตอนต้องกันก็อิ่ม กินข้าวน้ำจะหัวตอนอิ่มนำสำราญก็ขอปกปักรักษาลูกเต้าลูกแป้งอีกสองคนให้ดูดีมีสุขหากินแม่นหากินมัน
ครับ
มีความปลอดภัยมีโชคมีใจนึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
อ่า
เด้อเจ้าบวกเจ้าน้อง
ครับ
สาธุ
นี่ นี่ครับของผมก็ห่อมาตัวนะครับก็เดี๋ยวกินด้วยกันนะครับถ้ากินปุ้นบะอิ่มก็มากินด้วยกันเพ่นะครับเจ้าพ่อหนองครับ
เนี่ยเขาก็ว่ากันเสีย
ครับเขาก็
นี่
ไว้เจ้าหนองอย่างไว้ก่อนนะครับเนาะเพื่อความปลอดภัย
นี่นะ นี่เจ้าป่อหนองเลียงซ้ายนะ
อ่า
เอ อ
แน่
นี่นี่เจ้าป่อหลวงคำแดงนะ
ครับ
เออนี่
มีมีสององค์นี่ป้อเนาะป่ะเนาะ
ไปทั่วทิศ
บ้านเฮานี่นะเออ
เออ แล้วก็ ตีรถ
ครับ
รถนี่มี หูป่อหูแม่
ครับ
เขี้ยวป่อเขี้ยวแม่
ครับ
แล้วก็ เจ้าป่อหลวงคำแดง
ครับ
แค่นั้นพระอื่นมี
แค่นั้น มี
มีหลวงพ่ออย่างกระจ้างมาเอา <laughs> แต่เมียเปิ่นไปเอาพระอย่างผู้มาวางองค์ตัวยะ <laughs> นี่แต่อันนี้บ่บ่สน
<laughs> อ่าครับ ครับ
บ่ได้สนใจหยัง ขอมีเจ้าพ่อหลวงกับเจ้าพ่อหนองอุ่นใจ
อืม อุ่นใจแล้วนะครับสององค์นี่ปอ
อืม อืมกลับมากลับมาหนองนี่มันเคยปะหยังเลย
อืม ครับ
เปิ่นนี่ปะหูต่อขาต่อขานี่นะ
อืม
นี่มันเคยมีเลย
แหละ
อืม
ครับ
มาคนเดียวอ่ะขนาดผ้าอือ
<laughs> ครับ
แม่ตังเต็งตังเต็งทุกได้ ลบอยู่ปืนก็ใครอะนะ
อ่า
เฮ้ยหวานยักอะ <laughs> ดับปิ้งมีกับตัวคนเดียว
ปลอดภัยหมดเนาะ
ไปกินข้าวเลย
โอเคครับอ่ากินข้าวครับอ่าเจ้าพ่อน้องครับอ่าท่านผู้ชมครับมากินด้วยกันครับนี่ข้าวเหนียวกับพัดทัว มีอย่างเล่ามีอย่างเรื่องเล่าอย่างห้องก็ว่าระวังเขากินข้าวนี่ป่อเล่าคือ
อืม
ฟังสักเรื่องเนาะอันเวลามา ปะอย่างที่มัน เขาเรียกว่าอย่างเดียวมา ปะอย่างที่อยู่ในหนองเวลามาหากินอย่างเงี้ย
มันบ่มีป้าเหตุการณ์ยัง
มันปะเหตุการณ์อย่างเนาะ
อืม
ราบรื่นหมด
ราบรื่นมั้ย
อืมครับ โอเคอันนี้ผมขออนุญาตกินข้าวกับ
ปิดเลย
อ่า ปอนิวก่อนแต่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ